สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอทัศนวิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับรายการนี้ แข่งขันกันที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องททบห้า ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีเช่นกันนะครับ สำหรับคู่แรกสัปดาห์นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแสนเอกสราชภูมิเจอกับเจอกันกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับ แสนเอกสราชภูมินะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดแพ้คะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมที่อ้อมน้อยเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับต่อยไว้หนึ่งร้อยสิบปอนด์และก็ชนะน็อกยกสามนัดตีเจริญเมืองมวยไทย ที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ส่วนคู่ชกยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเป็นมวยประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับคู่นี้มุมมองผมชอบที่แสนเอกสราชภูมินะครับลุ้นนับลุ้นน็อกไปก่อนน่าจะเป็นฝ่ายชนะ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับ ส่วนคู่ที่สองสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างฟิวพรัญชัยเจอกันกับศิลักษ์ปอไผ่แดงในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เจ้าฟิวนะครับมวยจากสุราษฎร์ธานีอายุ สิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับบูสู้มีฮึดตลอดล่าสุดพลาดแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับหนึ่งสยามสเดชพันธ์ที่ช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยแปด ปอนด์แล้วก็มีชนะน็อกยกหนึ่ง โนบิตะ โนบิตะสิทธิ์บอลเอ่อโนบิตะสิทธิ์บอลมหาชัยที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ ส่วนคู่ชกศิลักษ์ปอไผ่แดงมวยจังหวัดแพร่ซ้อมปอไผ่แดงอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เป็นมวยเตี้ยล่ำนะครับบูดุดันเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงชกสนุกได้ลุ้นตลอดแต่ความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่ นะครับล่าสุดแพ้น็อกยกสามพิรพัฒน์สพงษ์อมรที่ราชดำเนินเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนโรเล็กวอลปัญญาไว้ที่ศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์คู่นี้ครับมุมมองทัศนะผมชอบไปที่ฟิลพระเบรกคอมแพคนะครับหนักแรงกว่านะครับจะเป็นฝ่ายชนะศิลักษ์ปอไผ่แดงครับ คู่ที่สามพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพิงพระเบรกคอมแพคหรือว่าพลันชัยเจอกันกับทางด้านของศิลาชัยสจแดนระยองเจ้าเพลิงนะครับมวยกระบี่ซ้อมพลันชัยอายุ สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เป็นมวยเก่าอ่าเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในล็อกลัดเด้งตีเหนียวขวางแทงดี บูสู้ใจเกินร้อยนะครับล่าสุดแพ้น็อกยกสองสิงห์ฉลามสพงษ์อมรที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนนิธิกรสวนน้ำทานน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ส่วนคู่ชก ศิลาชัยสจแดนระยองนะครับมวยจากระยองอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อม อี เวฟ สามหกศูนย์เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือ ไอ คิว สมองมวยดีตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายสวยงามในปั้มตีแข็งแรงขวางแทงดีมีหมัดมีศอกสลับนะครับ ล่าสุดชนะน็อกยกสี่อภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยกหนึ่งสายนาทีพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สำหรับทัศนมุมมองผมคู่นี้ครับชอบไปที่ศิลาชัยสจแดนระยองนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่าไม่พลาดจูบหมัดจูบศอกโอกาสชนะค่อนข้างสูงจะเป็นฝ่ายชนะ เพลิงผ้าเบรกคอมแพคไปได้ครับ ก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกนะครับฝากแฟนหมัดมวยด้วยสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดที่กำลังมองหาที่เล่นที่ลุ้นที่เชียร์ที่ออกตัวบางทุนนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเปิดให้แฟนหมัดมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ออกตัวได้ทุกยกมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติราคาเปิดในเวทีในสนามให้แฟนหมัดมวยได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่นะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วย แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยและช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แฟนหมัดมวยทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนนะครับ คู่เอกสัปดาห์นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างสิงห์เสาโชคมีชัยเจอกันกับเจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เจ้าสิงห์นะครับ มวยสุราษฎร์ธานีซ้อมค่ายมวยสโชคมีชัยอายุ ยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับเดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดนะครับฟันหมัดหนักศอกคมครับ ล่าสุดแพ้คะแนนอีสานเหนือต่อตันเจริญที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่ชกครับเจนเชิงพุ่มพันธ์ม่วงนักมวยเก๋าเกมจากจังหวัดหนองบัวลำพู อายุยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อมค่ายมวยลูกมะขามหวานเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าแทงดีนะครับต้นจัดนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ ล่าสุดแพ้คะแนนสอนศึกน้อย เอฟ เอ กรุ๊ปในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับรูปร่างใกล้เคียงคู่ขี้สูสีแต่นะครับผมมองว่าเจนเชิงจะได้เปรียบในเรื่องกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนะครับฟอร์มโดยรวมช่วงหลังก็ดีกว่าด้วยน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์สโชคมีชัยครับ สำหรับสามตัวชอบนะครับให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันชอบตามไม่ชอบสวนตัวแรกให้ไปที่แสนเอกสราชภูมินะครับอีกตัวให้ไปที่ฟิลผ้าเบรกคอมแพคนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่เจนเชิงพุ่มพันม่วงครับสามตัวยกนะครับ